ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็อยู่เอ่อ พอดีกำลังไปดูบอลเสร็จมานะครับ เอ่อตรงไปฝั่งนี้ก็ไปอำเภอแม่อำเภอแม่จันแม่สายนะครับ ตรงนี้มันจะถึงเห็นว่าอำเภอแม่จันแม่สายสนามบิน ตรงข้ามก็เป็นแมคโครนะครับ มันจะเจอร้านข้าวต้มโกเดตนี่นะครับ ตรงนี้โอ้โหก็ถือว่าร้านนี้เขาไม่แพง ผมผมมากินเกือบสิบปีแล้วครับ แต่ว่านานๆผมมากินข้าวต่างบ้านทีนะแต่ว่าปกติก็ทำกินที่บ้านนะครับ แต่ถ้ามาร้านนี้ผมถือว่าแนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็อาหารร้านแกก็สามสิบสี่สิบบาทข้าวต้มฟรีทุกอย่างข้าวต้มฟรีครับ ครับผมข้าวต้มข้าวต้มเขาฟรีแล้วก็อาหารก็ไม่แพงไม่แพงก็ถือว่าโอเคครับไปกินบางร้านข้าวต้มบางที่ เอ่อบางอย่างเป็นร้อยครับผมถือว่าแพงนะแต่ร้านนี้สามสิบหกสิบ สูงสุดไม่น่าจะเกินแปดสิบบาทครับ ครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกนะครับ เอ่อ มันจะมีป้ายก่อนถึงแยกไปอีกสักไม่ถึง เจ็ดร้อยเมตร มันจะเป็นแยกแยกเข้าสนามบินนะครับ ตรงข้ามที่ป้ายสีตรงนั้นนะครับ มันเป็นป้ายแมคโครนะครับ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ครับ ข้าวต้มโกเดต นี่ครับ ครับ ร้านนี้ถือว่านี่ครับ อร่อยและไม่แพงนะครับเดี๋ยวลองตามไปดูครับ นี่ครับ ร้านข้าวต้มโกเดตลองดูเมนูครับ สี่สิบบาทเองครับห้าสิบบาท เจ็ดสิบบาท จนถึง แปดสิบบาทอ่าผัดผงกะหรี่กุ้งปลาหมึกนะครับ ราคามิตรภาพครับ เมื่อก่อนของเขาเขายังขายยี่สิบห้าเอสามสิบห้านะสามสิบสามสิบห้าครับ ตอนนี้มันก็ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับเนี่ย ก็ร้านนี้ ถือว่าโอเคครับ ตอนดึกมามาชิมนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ศูนย์กลางนะครับ โรงเรียนมาสั่งนี่นะครับกระเฉดไฟแดงของโปรดครับสี่สิบห้าบาทเองครับ ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบสี่สิบบาท หอยลายผัดพริกเผาเจ็ดสิบบาท ถือว่าถูกนะ ไข่เยี่ยวม้ายำไข่เยี่ยวม้าสี่สิบ ยำผักกาดกระป๋องไข่เค็มเป็นเจ้านี้ผมกินประจำครับเอเมนูเนี้ยเขามีตั้งแต่สมัยราคาสามสิบห้าบาทนะครับนี่ เดี๋ยวเพิ่งประชาติสั่งต่อ ประชาธิบันสั่งเอาพอแล้ว
ตามอาหาร
มาตามอาหารไม่มาเป็นตามมาตัวนะ
ไม่ได้เอามาตัวไปหันอย่างพอละไป
เอาซอง ดูว่าอยากกินจะบอกได้จะติ๊กเถอะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลองเดินเร็วเพิ่มเนาะประชาติพอแล้ว
จะพายเราไปหันอย่างที่หันร้าย
ต้มจับฉ่ายอะ เออต้มจับฉ่ายโอเค เริ่มแรกเดี๋ยวให้ป่าชาติชิมพอนี่กี่บาทสี่สิบบาทเองนะครับต่อจานก็พอดีอ่ะ
ที่กับใครแล้วก็
อันนี้เรากินก็ข้าวต้มนะครับเดี๋ยวข้าวต้มกุ้ยนะครับบรรยากาศก็นี่อันนี้เมนูแรกครับเอ่อ ยำไข่เยี่ยวม้า เคนะ
เอออยากดี
นะ แล้วก็ไข่มาแปะมาแป้งอ่ะก็กินได้แบบสบายใจไง ถ้าว่ากินข้าวต้มผมก็แนะนำร้านนี้นะครับ เนี่ยกินกับข้าวต้มกุ้ยนะ ครับเบาๆต้องไปก่อนแวะแมคโครอยู่นะซื้อกุ้งซื้ออย่างไปอยู่นะแต่ว่าถ้ามันได้กินแล้วเพราะว่ามันแวะร้านข้าวต้มก่อน ครับผมอันนี้เมนูที่สองมาแล้วครับ ยำมันคล้ายครับยำผักกาดดองไข่ไข่เค็ม เขาจะมาพร้อมกันแล้วมันจะมีผักกาดดองกับไข่เค็มมาพร้อมกัน มันอยู่ตรงกลางอันนี้กี่บาทละห้าสิบบาท ฉันลองจิ้มมาแล้ว ไม่ใช่จิ้มพี่บานจิ้มมาแล้วพี่บาน มันพอดีอะมันกินกับข้าวต้มกุ้ยนะมันจะ อร่อยมาก ถ้าคนมาเชียงไฮ้นี่มันก็ต้อง ครับเนี่ยร้านนี้ผมถือว่าได้ร้านในเมืองร้านดังๆก็มีเยอะครับแต่ว่าถ้าเช็คบิลกับมันก็พันไป แต่ว่าร้านนี้เช็คบิลมาก็ บ่แพง <laughs> ปลาครอบครัวปลา คนรู้ใจมากินกันได้ครับมันกับมันกับชาติมันบ่แพงครับ นี่ครับ ยำ เอ่อ เพื่อนห้องว่ายำอย่างผักกาดดองเนาะแล้วก็ใส่มีไข่เค็มเพื่อรอตัวเอง ครับ ครับอันนี้ก็ นี่กินต่อได้เลยครับ เดี๋ยวจิ้มก่อน พอได้เนาะหมอเพชรเกิดเนาะอร่อยอ่ะ ถึงกับข้าวต้ม
มันเนี่ยเนี่ย
ครับเออเมนูที่สามอันนี้โรงเรียนต้องสั่งตลอดผัดกระเฉดไฟแดงครับตัวนี้มันจะกินกับข้าวต้มกุ้ย ใช่แล้วก็ ถ้าจึงขันได้มันยังคือว่า ต้มเกี๊ยมชาย เมนูนี้ก็ ต้มจับชายมันจะกุ้ยชาย จับชาย
สมัยเรียนหนังสือ
แม่นก็มันห้องอย่างไรชาติ
ทับทาย
จับชาย
สมัยเรียนหนังสือข้ามได้นะนี่นะ <laughs> มันถูกมันถูกดิ
ใหญ่ ผมไม่ใช่คนเมืองเขากับคนเมืองเขากับเจ้าพระการกันนี่
ถ้วยห้าบาท ก็
เจ้าพระการนะครับอร่อยก็ อร่อยครับการันตีได้ครับอันนี้ก็สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทมั้งผมไม่แน่ใจครับก็ถือว่า พอได้ก็พี่บัน เนี่ย กับ
ก่อนสมัยก่อนห้าบาท
บะแปงเลย บะแปงเลยร้านนี้ผมแนะนำนะครับถ้าใครมาเชียงไฮ้แล้วก็หรือว่าพักอยู่โซนนี่นะครับโซนแถวในเมืองก็ ก็ลองชิมกันดูลอง ก็ร้านเล็กๆครับแต่ว่าเป็นห้องว่าร้านไอ้โกเดตผมกินมาสิบปีแล้วครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้มาลำมากินมันเพราะว่า ส่วนมากกับเนี่ยกินเองเนาะ อร่อยครับนี่กับ กินกับข้าวต้มกุ้ยนะครับตอน โอ้อร่อยครับนี่ครับ ยังเหลืออย่างอยู่เนาะรอติดตามครับ ครับผมเมนูสุดท้ายก็ เอ่อ ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบสี่สี่จากมุมกล้องเพราะมันอยู่มุมมืดครับ ครับ นี่ก็สี่สิบบาทมั้งที่ผมพอจำผมจำเมนูได้นะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับเนี่ย ร้านนี้ก็ถือว่าแนะนำถ้าว่าจะมากินแบบ อร่อยประหยัดแล้วก็ กระเฉดนี่โรงเรียนนี่ชอบมากครับ ยำผักกระเฉดผักผักกระเฉดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นของโปรดผมเลยครับเดี๋ยวขอตัวชิมต่อเลยครับ
ครับผม
ใครมีโอกาสได้ไม่เอาจังหวัดเชียงรายก็อยู่ภาคอยู่โซนแถวบ้านดูนะครับแถวในเมืองก็ลองมาแวะชิมได้นะครับร้านนี้ก็ถือว่าโอเคมาตรฐานครับผมได้มันได้จิ้มพอละเพราะว่าจะกินต่อแล้วครับ กำลังไปดูบอลมาแล้วก็กำลังตึงๆนิดหน่อยนะครับเงินเดือนขอตัวชิมต่อเลยครับ ลืมไป ลืมอะไรก็อ๋อ หอยหอยลาย ผัดผัดชาผัดอย่างตะกี้ผมสั่งอยู่ผัดผัดไหนหอยลายอย่างครับจำได้เนี่ยอย่างสุดท้ายนะครับนี่ ครับ อันนี้เจ็ดสิบบาทจานนี้ก็คือ พริกนี่ อ่า ผัด ผัดเผาบ้างเนาะ หอยลายผัดเผาอย่างนี้นะครับ ครับ ดูเข้าเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าอร่อยนะแล้วก็มาบถือว่าแพงเกินไปครับ ครับ เพื่อนอย่าลืมมาถ้าได้มาเชียงรายก็ลองมาลืมมาแวะชิมร้านนี้นะครับโกเดตครับ ผมกินตั้งแต่ ตั้งแต่สมัย นานนะสิบกว่าปีแกย้ายมาสองสี่นะครับตามมากินช่วยอยู่ ตอนนี้ติดกับวัดวัดอย่างไรชาตินี่ วัดเนี่ยวัดอย่างก็เอ่อ
วัชนวน
วัดฟังมินไม่ใช่วัดฟังมินวัดอย่างก็ ครับบ้านขัวแขกคือกันจ้าเหมือนกว่าจะเกิดได้ครับ ก่อนถึงบ้านขัวแขกก่อนถึงข้ามคลองของเอ่อ แม่โคนะครับ ได้ผ่านมาก็ลองแวะมาชิมครับเดี๋ยวเราผมจะขึ้นดูสุดท้ายผมจะขึ้นดูตอนเช็คบิลนะครับว่ากี่บาท ทั้งหมดทั้งมวลกินกันก็อิ่มหมีพีมันกันแล้วนะครับลองลองมาดูราคาครับเช็คบิลมาแล้วครับ ข้าวต้มโกโกเดตนะครับ เช็คบิลมา สามร้อยห้าบาทใจดีลดให้เหลือแค่สามร้อยเองครับเมนูนี้นี่ครับ ผมว่ามันผ่านนะถ้ากินกันขนาดนี้แล้วก็สามร้อยบาทครับ ข้าวต้มเออลืมบอกไปข้าวต้มเขาฟรีนะครับ ข้าวต้มน้ำดื่มบริการตัวเองตักฟรีครับร้านนี้ถือว่า ก็ถือว่าโกเดตผมกินมาสิบกว่าปีแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับนี่ครับ สามร้อยห้าบาทนะ ก็ถือว่า จัดเต็มจัดไปครับ ก็ ใครมาเชียงรายก็หรือว่าคนเชียงรายถ้าหู้ถ้าเคยไม่เอาก็เรามาพอครับข้าวต้มโกเดตครับอร่อยแน่นอนครับ ใครเพิ่งเข้ามาติดตามอย่าลืมกด subscribe คนที่ชอบนะครับกด subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับแล้วก็ ผมมี Facebook อยู่ใต้ลิงก์มาเป็นเพื่อนกันได้ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ